สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับแม่ไม่ได้เจอกันนานครับผมก็มาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาครับติดธุระอย่างใหญ่หลวงครับก็เลย cast เกมไม่ได้ก็อย่างที่บอกใน Fanpage Facebook ครับใครที่ติดตามก็จะเห็นนะครับผมโอเคในคลิปนี้นะครับผมจะเล่นเซตที่ยอดฮิตเลยครับในตอนนี้ครับซึ่งผมเห็นมานานแล้วแหละโอ้โหมีแต่คนเล่นเยอะแยะเลยครับผมอยาก cast มากครับก็ไม่ได้ cast ทีครับอันนี้เพิ่งว่างก็จะจัดให้ครับโดยใช้คุกกี้เทพธิดานะครับกับเจ้ามิสโตเรมีครับมิสโตเรมีเนี่ยมันปรับความสามารถใหม่ครับก็คือถ้าเราเก็บเหรียญได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญเนี่ยมันจะหักออกแล้วก็เสก potion ออกมาหนึ่งขวดซึ่งมีพลังชีวิตให้เราครับแน่นอนว่าเซตนี้ครับค่อนข้างแปลกครับก็คือว่าจะใช้สมบัติกระป๋องทองนี่มันจะเสกกลุ่มเหรียญขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเสกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สเก็ตแดงครับเมื่อเราเก็บ potion ครับจะวิ่งด้วยความเร็วแสง หนึ่งจุดห้า วินาทีครับใส่ไปเลยสองชิ้นครับแล้วก็มีพลังงานลดช้าด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนว่าใช้เทพธิดาแบบนี้เราจะ ให้เทพธิดาเนี่ยตกเหวไปนะครับเพื่อให้พลังเหล็กส่งไปยังผลัดที่สองครับซึ่งผมใช้เป็นนี่เลยครับผมคุกกี้รสส้มครับบอกเลยครับว่าเซตนี้เล่นง่ายมากๆครับใครมีสมบัติแนวนี้ก็ลองเล่นกันดูนะ โอเคครับแน่นอนว่าผลัดแรกผมจะตายครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใช้ booster อันนี้ครับเพราะว่าใช้ไปก็เสียตังค์ฟรีครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็ fast start ก็จะไม่กดครับโอเคไปกันครับผม โอเคเราต้องหาเหวลงนะครับ เพื่อให้เจ้านี่ตายครับนี่ชนแม่งเลย <laughs> สังงานครับหมั่นไส้ครับ ดูดูดูจะเจอเหวหรือเปล่าครับเท่าที่ผมลองเล่นมานะเหวในด่านแรกเนี่ยลงไม่ได้ครับ เจอไหมเจอไหม โอ้โอโอ้โอ ลงเหวครับลงเหวครับดีมากนี่แหละครับเจอเหวแล้วลงไปแล้วก็กดรถส้มลงมาครับ ดูนะครับผมว่ารถส้มเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับนี่ในตานี้ครับ นี่ครับ ก็คือว่าถ้าสัตว์เลี้ยงครับ อ่าถ้าเรามีเหรียญเพียงพอทุก ตลอดนะ มันจะใช้เวลาเพียงสิบเอ็ดวินาทีครับถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบเอ็ดหรือสิบสองวะเออลืมเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละมันจะเสกขวดเลือดได้ไวมากครับไวกว่าเพชรหัวใจครับ มันทำให้รถส้มเนี่ยในเกมนี้ครับ ตีเทนนิสทั้งเกมครับผม อย่างที่เห็นครับ เล่นง่ายมากครับ เราก็งกงกหน่อยนะพยายามเก็บอ่าเก็บเก็บส้มให้ได้เยอะๆนะฮะ ก็สมบัติที่ทดแทนกันได้นะก็เป็นสมบัติจากคุกกี้มัชเมลโล่ครับเจ้าอ่าโกโก้นะครับ มันจะมีสมบัติ เมล็ดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วครับมันจะทำให้เราพุ่งแบบนี้แหละครับ ใช้ทดแทนสเก็ตแดงได้นั่นเองครับผม ก็คือว่าเซตนี้ฮิตมาประมาณอันหนึ่งอาทิตย์แล้วครับเนี่ยผมมา cast ค่อนข้างช้าไปหน่อยก็ขออภัยนะครับผม ดูครับคะแนนปาไปแล้วห้าสิบล้านครับ คะแนนมาค่อนข้างไวครับ bonus time ครั้งแรกห้าสิบสามล้านครับผม ที่พลังแม่เหล็กมันแรงเพราะว่ามีพลังแม่เหล็กจากเทพธิดาอีกนะครับผมมันส่งมาให้ผัดที่สองครับแน่นอนว่าห้ามชนเด็ดขาดครับไม่งั้นพลังแม่เหล็กจากเทพธิดาจะหายไป แล้วก็มีพลังแม่เหล็กจากไอ้นี่ด้วยครับกระป๋องสีทองเนี่ย ทำไมต้องใช้กระป๋องทองเหรอมี อ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็คือว่าอย่างที่รู้กันครับว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันต้อง ทำให้เราอ่า ต้องให้เรามีเงินตลอดครับมันจะเสกขวดเลือดแบบนี้ตลอดนั่นเองครับ ถ้าเราไม่มีเงินนะครับสมมติว่ามีไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ถึงแม้ว่า cooldown จะครบสิบเอ็ดหรือสิบสองวิแล้วนะครับมันจะไม่เสกออกมานะฮะ ไม่ได้ cast นานรู้สึกว่า พูดผิดๆถูกๆเลยขออภัยด้วย <laughs> มาดูคะแนนกันครับท้ายสุดแล้วครับจบเท่าไหร่ฮะ เห็นไหมครับพุ่งทั้งเกมเลยครับง่ายมากครับ พุ่งทั้งเกมจริงๆครับกล่องเกิ่งไม่เอาครับผม <laughs> เขาจริงพลาดเองครับผม นี่ครับสะสมครับสะสมลูกเทนนิสครับไม่มีอะไรทำครับดองเล่นครับ โอ้ว้าวว้าวว้าว สะใจครับ แน่นอนว่าเล่น เจ้ามิสโตริมีเนี่ยสำคัญตรงต้องมีเหรียญตลอดนั่นเองครับ ก็คือเซตนี้อาจจะไม่ถึงเจ็ดร้อยล้านนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าลองครับ เล่นง่ายคะแนนค่อนข้างดีมากครับ ด่านสุดท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับผม หวดทั้งเกมครับ ก็อย่าหวดเพลินนะครับดูทางด้วยนะจ๊ะ ก็หวดเสร็จแล้วก็พยายามเก็บเกล็ดส้มให้ได้เยอะครับแน่นอนว่าพลังแม่เหล็กในตอนนี้แรงกว่าสามกระป๋องนะครับเพราะว่าพลังแม่เหล็กจากเทพธิดาเนี่ยแรงกว่าสองกระป๋องนั่นเองครับ มันเป็นอะไรที่แหลมมากครับผม เมื่อกี้ใช้ตัวกระพริบนะครับผมไม่ได้โกงนะจ๊ะ มีบางคนไม่ทราบครับหาว่าผม ใช้โปรแกรมล่องหนอะไรวะ ใช้โปรแกรมเดินบนอากาศได้ไม่ใช่ครับมันตัวกระพริบนะครับผมแหมมาว่าผมอย่างนั้นได้อย่างไร เครื่องนะเนี่ย ก็คือว่าถ้าเล่นเซตหัวหอมมาบ่อยๆจะรู้เลยครับว่าตัวกระพริบมันเดินบนอากาศได้ครับ โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านครับขาดอักษรสองตัว โอ้โหโอ้โห อ้าวเวรกรรมไม่เห็นตัว อี โถเอ้ย ถ้าผมเห็นตัว อี นะผมไม่หวดหรอกเมื่อกี้โอ้ยเกล็ดส้มมันบางนั่นเองครับน่าเสียดายครับแม่ หวดไปตั้งเยอะแยะไม่ได้เก็บเกล็ดส้มนะฮะ โดโด เซ็งเลยฮะโอเคช่างมันครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านครับ ขึ้นโบนัสอีกรอบครับผม ก็คือว่าเกรดส้มเนี่ยคะแนนเยอะขึ้นค่อนข้างพอสมควรนะครับหลังจากอัปเกรดความสามารถพร้อมกีวีนะครับ ไอ้เจ้าเซตนี้ก็เลยน่าสนใจครับเพราะว่ามิสโตเรมีเนี่ยมันก็อัปเกรดมาเหมือนกันครับจากที่เมื่อก่อนนะครับต้องเก็บถึงห้าร้อยเหรียญครับถึงจะผลิตขวดเลือดออกมาครับแต่ว่าในตอนนี้ครับเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญเท่านั้นครับผมแหม ใช้ได้เลยครับก็ถือว่าเป็นการดีครับเพราะว่าตัวเก่าจะได้มีประโยชน์แบบนี้ครับ ได้ใช้ประโยชน์กันบ้างครับไม่ได้เก็บไว้ในคลังอย่างเดียว พลังชีวิตเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเยอะมากครับแน่นอนว่าเจ้าขวดเลือดเนี่ยมันให้ค่อนข้างเยอะครับ พลังชีวิตให้ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เสกได้เร็วครับผม แล้วก็รถส้มเนี่ยโอ้โหหวดลูกเทนนิสนี่ก็ทำลายสีขวางให้เราด้วยครับ ถ้าเราเจอจุดยากๆเนี่ยก็เก็บลูกเทนนิสไว้หวดเลยครับมันอ่าเราจะทำลายได้แล้วก็ผ่านไปอย่างง่ายดายครับ แต่ว่าเล่นรถส้มนี่ก็ ก็ต้องไอ้นี่นะ ระวัง อืม เรียกว่าไงดีอะ แบบว่าหัวลูกเทนนิสเพลินแล้วก็เจอด่านแบบว่าปฏิปต่อด่านไม่ถูกเงี้ยมีโอกาสพลาดได้ครับผมก็พลาดมาแล้วครับ อ้าวเยี่ยมครับผมมีขวดเล็กๆครับแบบนี้เราได้วิ่งความเร็วแสงฟรีนั่นเองครับ เยี่ยมครับ เนี่ยตรงนี้เป็นต้นครับ ถ้าเจอยากๆอะเก็บลูกเทนนิสไว้หวดเลยนะ สองร้อยสิบหกล้านครับ ก็คือพยายามโดดกลางจอไว้ครับ แค่โดดกลางจอนี้ก็ ดูดเยลลี่ได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เยอะมากครับ ดูดแรงมากครับ อย่างงกมากนะจ๊ะ ดูทางด้วยจ้ะ yes โอ้ผมนี่เห็นคนเขาเล่นเซตนี้มาเยอะเลยครับ หลายคนมากครับ โอ้ย เล่นทีเป็นแถบแถบเลยครับใน list เพื่อนอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ว่างจะ cast ไง ก็เสียดายครับ เพิ่งได้ อ่า เพิ่งสะดวก cast นะครับ ที่ อ่า ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นี้ไม่ได้ cast เลยครับ คิดถึงมาก อยาก cast มากครับ มือสั่นมาก ไม่ได้ป่วยนะครับ <laughs> โอ้เย่สองร้อยห้าสิบล้านโดยประมาณครับตอนนี้ครับ เลือดเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูทางด้วยนะ อย่างงงนะ ก็คือถ้าแม่นด่านเซตนี้ก็โอเคมากเลยครับ เล่นง่ายครับ นี่ครับ ใช้ ใช้โปรแกรมโกงอีกแล้วเมื่อกี้ ล้อเล่นนะครับ ตัวมันกระพริบอยู่นะฮะ <laughs> เดี๋ยว อ่า คนเพิ่งมาเปิดดูเชื่อว่าผมใช้ทำไงวะเนี่ย แหมไม่น่าพูดเลยครับ ขำๆนะครับ มีคนแซวไงฮะว่าผม ใช้โปรแกรมโกงเดินบนอากาศซะงั้นน่ะ ตัวกระพริบอยู่นะ แต่ยอมรับนะ อ่า ยอมรับเลยนะว่าคนคิดเซตนี้หัวใสมากครับ ผมก็คิดไม่ถึงหรอกเซตเนี้ย เนี่ยเล่นง่ายจริงๆครับ ตังค์ยังเหลือ สามพัน เลยเห็นไหมครับ เพราะว่ามีกระป๋องทองคอยผลิตขวดเลือด เอ้ย ไม่ใช่ขวดเลือดโอ้ย <laughs> คอยผลิตไอ้เนี่ย ดอกไม้เหรียญเงินนี่ครับ ที่มันงอกๆออกมานะฮะ ถ้าไม่มีกระป๋องทองนะ อ่า มันจะผลิตขวดเลือดได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเองครับ ตังค์เราจะขาดเรื่อยๆเนี่ย แถวนี้ครับ ไม่มีเยลลี่ปกตินะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อไม่มีเยลลี่ปกติมันก็เสกไม่ออกครับ เนี่ยเกิน สิบเอ็ด วิแล้วล่ะ ตอนเนี้ย เกาะหนึ่งมันดักตรงนี้นิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าไปรอบหลังๆนะ โอ้โห ดักอย่างเยอะเลยครับ เนี่ยดักนานมากเห็นไหมครับ เยลลี่ปกติไม่มีครับ แล้วก็มีแถวๆนี้แหละ มายัง มาเร็วๆเด้ <laughs> โอ้ตั้งนานเลยนะ ประมาณ สามสิบ วินะ อย่างต่ำก็ สามสิบ วินะฮะ ตรงเนี้ย มาแล้วครับ เนี่ยผมเก็บลูกนะเนี่ยเก็บลูกแล้วก็มาหวดตรงยากๆครับ เนี่ย ทำแบบที่ผมนี้ก็ได้นะ เนี่ยเล่นง่ายครับเล่นง่ายจริงครับเซตนี้ เล่นสนุกด้วยครับ อ้าวแหมพุ่งพอดีครับผม สามร้อยสิบล้านครับ ไอเทมโบนัสเอ้ยอักษร bonus time นะฮะ bonus time ในตานี้ก็คะแนนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่มีบวกคะแนน daily นั่นเองครับ เห็นไหมครับเก็บตั้งเยอะตั้งแยะไม่ถึงล้านเลยมั้ง โอเคครับแต่ว่าลงมาเนี่ยเราได้ความเร็วแสงครับนะ เยี่ยมไปเลย พูดพูดไป ไม่โกงไม่เก็บมันแล้วครับพูดไป พูดไป ระวังทางนะจ๊ะ เราต้องลุ้นเอ อะไรนะ อ่าบัฟเปโนครับเราต้องลุ้นบัฟเปโนให้มาตอนที่เราไม่เก็บผลเลือดนะครับจะดีมากเลยครับ จะได้ไม่ทับซ้อนกันไงฮะ เพราะว่าบัฟเปโนมาเราเก็บมันก็พุ่งแบบนี้ตลอดนะครับ นั่นโอ้โหทับซ้อนกันเวรกรรมเอ้ย <laughs> เพิ่งพูดอยู่แบบแบบดูมันดูมันแม่กาจะกวนผมใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์บอกว่าอย่ามาให้มันทับซ้อนกันนะโอ้โหเหมือนเก็บไปขวดเดียวครับเมื่อกี้ ว่าไม่ว่าจะเป็นการเก็บขวดเล็กหรือใหญ่ครับ มันก็ วิ่งความเร็วแสง หนึ่งจุดห้า วินาทีครับแต่ว่าผมใส่สองชิ้นก็สามวินะ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดยากเราเก็บลูกเทนนิสไปก็ได้นะเมื่อกี้ ตรงนี้ระวังนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกต้อง ปฏิปต่อด่านให้ถูกนะแต่แถวเนี้ยผมเคยชนครับ ระวังให้ดีครับ เอ๊ะเชลีเดอร์มาอย่างวะ <laughs> จำไม่เคยได้ ดีมากโอเคแบบนี้โอเคครับ มาโล่งๆแบบนี้ชอบครับ ตังเหลือ สองพันเก้าร้อย เลยครับผม วนด่านนะฮะ ใช่ไหมวะ <laughs> ลืมครับผม พูดไปงงเองครับ ก็คือเทพธิดาเนี่ยมีไว้ตกเหวจริงๆครับผม มีประโยชน์ตรงพลังแม่เหล็กนั่นแหละฮะ แง่เลือดจะหมดแล้วเหรอ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเชียร์ลีดเดอร์มาช่วยหรือยังครับ เอ้ย จะตายแล้ว โอเค โอ้โห โอ้ย มาช่วยทันเลยครับ โอ้ย หัวใจจะวายครับ ดีมากครับ ฉิวเฉียดเลยครับ อ้าว ที่นี่งั้นเหรอ โอเค อ้าว แถวนี้ไม่มีเยลลี่อีก เอาเข้าไปครับ เสกไม่ออกครับผม โอเค กำลังจะจบเกมแล้วครับ ตอนนี้ครับ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคะแนนดิบนะ เอ้ย ยังเก็บได้ครับ <laughs> นี่เดอะบอลอากาศโชว์เลยครับ ก่อนตายครับ อ๋อ จอดซะแล้ว คะแนนอยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้า ล้านครับ เป็นไงครับ ใช้ได้เลยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบว่าไม่ชนเลยนะ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับว่ามันเล่นง่ายครับ ก็คือเราวิ่งความเร็วแสงแล้วก็ตบลูกเทนนิสทั้งเกมนั่นเองครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับคอมโบนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็น่าสนใจเลยใช่ไหมผมว่าเป็นคอมโบที่เล่นสนุกมากครับ แล้วก็ อ่ามีสมบัติที่ทดแทนกันได้ด้วยเช่นอ่าพวกอ่าเมล็ดจากไอเนี่ย ผมดูก่อนนะ อ้าวทำไมกดไม่ติดวะ โอเค สักครู่ครับสักครู่ สมบัติจาก ไม่ใช่อันนี้สิ ต้องเป็นสมบัติจากมัชเมลโล่ครับ อ่าเมล็ดอันเนี้ยเราสามารถใช้แทนไอ้สเก็ตแดงได้ครับ เห็นไหมครับ ความสามารถมันเมื่อกิน potion นะครับ จะวิ่งด้วยความเร็วแสงครับผม ซึ่ง สามารถนำไปวิวัฒนาการได้ด้วยครับ หรือว่าจะเป็นสมบัติจากคุกกี้รสส้มนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สมบัติจากคุกกี้รสส้มก็แทนได้เช่นกัน อ่าสักครู่ครับ นี่ครับ เมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสงครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อกินขวดเลือดครับจะวิ่งด้วยความเร็วแสงนั่นเองครับคล้ายๆเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้กินแล้วอ่าเมื่อเก็บขวดเลือดแล้วเราจะวิ่งด้วยความเร็วแสงแบบว่า speed มากกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ไม่บวกนะฮะ โอเคก็ลองไปเล่นกันดูนะส่วนไอ้กระป๋องทองอะไม่มีอะไรแทนได้มั้งเพราะว่าถ้าใช้พวกกระป๋องเขียวนะมันไม่ได้เสกเงินแบบเจ้านี่ครับจะทำให้เรามีโอกาสเงินขาดได้นั่นเองเมื่อเงินขาดมันก็ไม่เสก potion นะครับสำหรับเจ้ามิสโตริมีแบบใหม่เนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ไว้ที่นี้ก็แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเซต combo ต่อไปจะเจออะไรก็โปรดติดตามกันเอานะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม